สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็มานะครับรีวิวเจ้าตัวแอมนะครับS400 นะครับ เป็น power amp ประกอบนะครับ ตัวนี้หม้อแปลงก็ใหญ่อยู่นะครับ ในรูปก็ดูเล็กนะครับ หม้อแปลงถือว่าใหญ่อยู่นะครับ น่าจะประมาณ 6-7 แอมป์นะครับหม้อแปลงนะครับใหญ่อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นpower amp มือ2นะครับ เป็น power amp มือ2เนาะก็ดูจากบอร์ดไดนะครับบอร์ดไดนะครับ ชุดหลังก็เป็นทรานซิสเตอร์ใหญ่เลยนะครับ ทรานซิสเตอร์ข้างละ3คู่นะครับ3คู่ขับ12ข้างละ2อิ่มๆขับ15ข้างละ2อิ่มๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ ก็เป็นสินค้ามือ2นะครับ ก็ด้านหลังก็จะเป็นนะครับเป็นแจ็คแบบนี้นะครับแล้วก็เป็น แจ็ค mono นะครับ ก็มี speakon นะครับแล้วก็มีเทปลำโพงนะครับมีพัดลม นะครับสภาพก็นะครับสภาพแท่นก็ยังสวยอยู่นะครับมีรอยนะครับมีสนิม ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ก็ยังถือว่า โอเคอยู่นะครับไฟหม้อแปลง 42 0 42 นะครับไฟหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงเป็นของ GM นะครับงานเนี้ยบนะครับ บอร์ดไดเดี๋ยวผมดูก่อนว่าเป็นค่ายอะไรไม่รู้ บอร์ดไดเป็นค่ายของ อะไรไม่รู้นะพี่ ไม่รู้เหมือนกันนะ บอร์ดไดไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ถือว่าบอร์ด ดีนะครับก็ไดคู่หลังใหญ่ทำให้เสียงชัดเจนนะครับนำไปขับกลางแหลมได้นะครับตัวนี้นะครับ ก็ราคาก็อยู่ที่นะครับ 3,500 บาทรวมจัดส่งทั่วประเทศนะครับตัวนี้นะครับ 3,500 บาทรวมจัดส่งทั่วประเทศสนใจก็โทรสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0800091699 นะครับ 0800091699 นะครับ เดี๋ยวคลิปเสียงนะครับผมจะไปรีวิวอีกคลิปนึงแล้วกันเดี๋ยวช่วงนี้รีวิวให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับขับสบายนะครับ12 15นะครับข้างละ2ดอกก็ใช้ได้นะครับอุปกรณ์ก็คัดเกรดนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับโอเคคลิปนี้นะครับขอบคุณนะครับ เพื่อนๆครับ ที่กดติดตามนะครับ เป็นพัดลมก็ เป่าเข้ามานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ 3,500 โอเคขอบคุณครับ